ก็รีวิวก็จะมีส่วนลดอีก200ค่ะ นี่ มาดูงานกัน บางตัวเขาก็จะเป็นงานพาก้ามีปนนะคะ
แม่เอาน้ำไม่ได้ดำคนเลย นี่ มันก็สวยตารีดนะสวยเลยนะ
ใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์รับได้ค่ะโปรเหลือ 1,900 บาทอยู่ โปรเหลือ 1,900 บาท
เหลือแค่ 1,900 นะลูกค้า
ราคาปกติ 3,900 บาทค่ะพี่ ตัวนี้เราไม่ได้นำเข้ามาเพิ่มแล้วค่ะก็เลยขายลดสต็อกออกไป นี่ค่ะก็จะเป็นซิปหน้าพี่ ซิปหน้า กันหนาว พี่ดำมาใส่หุ่นหน่อยได้ไหม เดี๋ยวใส่ให้ดูพี่ จะได้เห็นทรง มีไม่เยอะนะคะรหัสนี้ ใครเอาก็รีบเอาเลย อะไรนะ บางตัวก็เป็นงาน deadstock ป้ายห้อยนะงานใหม่มือหนึ่ง
อ๋อนี่มันลายทหารนี่
ใส่หุ่นนะ
ใส่ตัวนี้ โปรเหลือ 1,900 ค่ะพี่แล้วก็รีวิวลดให้อีก200ค่ะ รีดรายการนี้กระสอบละ600 บาทค่ะพี่ รีดรายการนี้กระสอบละ600 บาทค่ะใครอยากได้ก้อนใหม่ก็พิมพ์รหัส CF ได้นะคะ พิมพ์ได้เลย พี่ เดี๋ยวหนูแขวนให้ดูพี่
นี่
เดี๋ยวหนูแขวนให้ดู
ว้าวของนุ่ม
นี่
พี่ดำแขวนหน่อย
สวย
เหลือ 1,900 บาทค่ะพี่ 80 กิโล ใครจะรับก้อนนี้พิมพ์ได้ค่ะ บางตัวก็จะเป็นสไตล์เหมือนคล้ายๆแจ็คเก็ตพาก้าพี่งานขนเป็ดอ่ะ เนี่ยงานขนเป็ดอ่ะ 1,900 บาทนะเหลือ 1,900 บาท ตัด10 กิโลนะคะจำนวนเดี๋ยวดูให้ว่าได้ประมาณกี่ตัว ประมาณ 70 ถึง 75 ตัวค่ะพี่ก้อนรีวิวก้อนนี้ได้72ตัว ก้อนรีวิวก้อนนี้ได้72ตัวค่ะ
มันไปแล้ว
ข้างในบางตัวเนี่ยเขาถอดได้นะเราจะใส่เป็นแจ็คเก็ตอย่างเดียวก็ได้ส่วนด้านในเราไม่ใส่ก็ได้ ก้อนนี้เป็นก้อนที่ลงรูปไว้อะค่ะพี่ ใครอยากดูรูปที่ลงไว้ก็เลื่อนดูหน้าฟีดได้นะคะ มีบุคคลนะมีสไตล์แบบคล้ายๆงานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดินป่างานสายทหารของผู้หญิงนะ เรียกไม่ถูกอ่ะถ้ารีดก็สวยแล้วค่ะพี่อันเนี้ย วันนั้นตัดถ่ายรูปค่ะ ข้างในนิ่มมากค่ะพี่ ใครจะเอารีบพิมพ์นะเหลือ 1,900 ค่ะเหลือ 1,900
นี่ ยาวๆเลย
เปิดสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้นทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบค่ะ มีบางตัวก็คือแบบเอาออกได้นะเขาก็จะมีทำไว้สำหรับแบบว่าบางคนที่อยากจะใส่แบบช่วงหนาวหรือว่าใส่เป็นงานแจ็คเก็ตคลุมธรรมดาอะไรเงี้ย ตัวนี้เป็นงานป้ายโอเคโคเรียนะคะพี่ กระสอบเบอร์1เกรด A โอเคโคเรียเดี๋ยวให้แขวนค่ะพี่แป๊บหนึ่ง วันนั้นก้อนนี้มีรีดไว้บางส่วนนะคะไม่ได้รีดหมดทั้งกระสอบมีรีดไว้ให้แล้วบางส่วน ตอนที่ถ่ายรูป ใครชอบพิมพ์ได้ค่ะพี่ โปรเหลือ 1,900 บาท เขาก็จะมีแยกเป็น2ชิ้นนะ มีแยก2ชิ้น ถ้าพี่ๆอยากให้มันแบบ ดูใหม่ดูสวยมากกว่านี้อะไรเงี้ยพี่เอาไปซักเพิ่มได้บางตัวก็เหมือนแบบสไตล์ผู้ชายอ่ะ นี่ตัวนี้ก็แบรนด์นะไม่ได้ดู
โยโย นับไปนี่หน่อย
ทอมมี่ค่ะ Tommy Hilfiger
นับจำนวนไอ้นี่กองหนึ่งไอ้นี่กองหนึ่ง นับจำนวน
อยากรับก้อนนี้หรือรับก้อนใหม่พี่แจ้งได้เลย ผ้ามันยับนิดนึงค่ะพี่บางตัว อัดใส่เอาไว้ใน แพ็คในกระสอบ แต่เดี๋ยวลูกค้า ท่านใดที่รับก้อนนี้เดี๋ยวตอนส่งเดี๋ยวพับให้ แต่จะพับเป็นตัวไปให้ พอไปถึงอ่ะพี่ก็จะขายได้ทันทีเลยไม่ต้องไปรีดไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ด้านในมีบุกขนด้วย
เออ
Made in Korea ค่ะ Made in Korea โปรเหลือ 1,900 นะ อะไรนะ อ๋อไม่เป็นไรเอาตามนั้นเลยเก็บไว้เลย เดี๋ยวแพรวามา เดี๋ยวแพรวามา ฮะ นี่ก็แบรนด์นะคะพี่
เดี๋ยวนะ
ผ้าใหม่ค่ะใหม่สะอาดป้ายโอเคโคเรียพี่งานเบอร์หนึ่ง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล
เครีดก็สวย
ใช่งานเบอร์หนึ่ง งานเบอร์หนึ่งผ้าใหม่สะอาด ตัวนี้ Uniqlo นะคะ Uniqlo สวยมากค่ะ โปรเหลือ1,900พี่โปรเหลือ1,900แบงแบงนะคะแบงแบง เอาไปซักทำความสะอาดเพิ่มอ่ะถ้ามันดูสดดูใหม่มากกว่านี้พี่เดี๋ยวอันนี้หนูพับให้นะ กินน้ำอะไรหิวข้าวยัง
นี่นุ่ม
91ตัว
อ่ะพี่ดำไปซื้อข้าวเลย พี่ตีมาละ
กลับไป อะไรไม่ต้องเลย
ตัวนี้เอ็ดวินนะ เอ็ดวิน
ขาดได้ปะ แยกไว้ไม่ต้องใส่ไปถ้าเกิดเจอขาดตูดขาดอะไรแยกออกเลยนะ
แขวนให้โอ้ยตัวนี้สวยอ่ะ ไม่เสียดายด้านหลัง เป็นรอยนิดนึง
โอ้
ไปไม่ส่งซิกเลยนะ บอกว่าไปกินตอนเย็นที่บ้าน
Made in Korea นะคะพี่
ลุงขายวะ
ตกเฉลี่ย เท่าไหร่ ก้อนนี้เปิดได้72ตัว ก้อนนี้เปิดได้72ตัว ตัวละ26 บาทพี่ ตกเฉลี่ยตัวละ26 บาท
สีเขียว
ตกเฉลี่ยตัวละ26 บาทค่ะพี่ในกระสอบ ตัวละ26 บาทในกระสอบ
ว้าว ตัวนี้สวยอ่ะ นี่ อันนี้
ข้างในบางตัวเขาก็ทำแบบว่าถอดออกได้พี่ นี่ตัวนี้ก็แบรนด์นะคะด้านในเป็นแบบ ปุกขนนิ่มๆนะ ใครชอบก้อนนี้หรือว่าอยากได้ก้อนใหม่พี่พิมพ์ได้เลย
นี่
โอ้ตัวนี้ก็แบรนด์พี่ตัวนี้ something อ่ะ
อันนี้มีแบรนด์
นี่ก็ใช่นะ
โคชคอมไบ
เขามี หมวกด้านในด้วยตัวนี้ของ something เห็นไหม
ว้าว
นี่ something พี่
เจเมคอิน นะของเรา
อุ้ยบางตัวเหมือนงานผู้ชายเลยพี่
อ๋อนี่มันสี
เหมือนแบบ ใส่แบบว่า คล้ายๆงานทหารอะ
นี่ ว้าว โอ้ ตัวนี้สวย
ใครเอาก้อนใหม่พิมพ์ได้นะคะหรือใครจะรับก้อนนี้ก็ได้
เป็นจิ อันนี้ไว้ทางไหนอะ
ฝั่งนี้ก็ได้เหรอ โอ้สวยอ่ะ เฉลี่ยตัวละ26 บาทถือว่าไม่แพงนะ รหัสนี้เราไม่ได้เอาเข้ามาเพิ่มแล้วนะคะพี่ มีแค่ในสต็อกแค่นั้นประมาณ5กระสอบรวมกระสอบรีวิว มีแค่นี้ โอ้ตัวนี้เหมือน เบสบอลผู้ชายอ่ะ เหมือนเสื้อผู้ชายเลยตัวนี้ โอ้ตัวนี้ก็สวยนี่สอบนี้ออกงาน deadstock กี่ตัวนะ2ตัวไหมตัวนี้งาน Abercrombie นะ เนี่ย ป้ายราคา ยังอยู่ครบเลยอ่ะพี่ เนี่ย ใครอยากได้ก้อนนี้พี่พิมพ์ได้นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย ว้าวสวยมาก
เออ พี่ดำ เดี๋ยวนะ
นี่ นี่มาฝั่งไหนอะ
วางนี้ก็ได้หรอ อ๋อพี่ดำได้เอาโทรศัพท์ไปเหรอ
สีเนออนมาก สนักอะ
ได้ยินชัดไหมคะพี่ ได้ยินชัดไหมคะ ได้ยินชัดไหมคะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ
ได้ยินชัดไหมคะพี่
โอเค
ได้ยินชัดไหมคะ นี่ สีแบบ
โอเค
มังกรมาก มีแบรนด์ไหม
นี่ เดี๋ยวเราพี่ตียกโชว์ให้ลูกค้าดูหน่อยพี่ดำ
เนาะ ไปไกลเลย
นี่ค่ะ ประมาณนี้
เดี๋ยว มา นี่ลูกค้า โอเคอ่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูไปปลดออกไม้แขวน ปลดแล้วหนูวางตรงนี้ก็ได้ลูก เดี๋ยวหนูปลดไม้แขวนแล้วเดี๋ยวหนูวางตรงนี้ อ่ะ นี่ค่ะพี่
ใส่ไปตรงไหนล่ะ
ไม้แขวนใส่ในตะกร้าลูก ตัวนี้เหมือนงานแบบคล้ายๆงานอาร์มี่เลยอ่ะ นี่ ตัวนี้ H&M นะ ใครอยากได้ก้อนใหม่ก็พิมพ์ได้นะคะพี่พิมพ์ได้นะ พิมพ์ได้เลย ใครอยากได้ก้อนใหม่พิมพ์ได้เลย ใครชอบก้อนใหม่พิมพ์ได้เลย
เร็วจัง
เห็นไหม สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่ สวยไหม สวยมากนะพี่ เหลือ 1,900 บาทนะคะเหลือ 1,900 บาท ก้อนต่อไปเดี๋ยวเปิด มัสแตงนะชามัว มัสแตงก็เป็นก้อนที่เราถ่ายรูปลงอ่ะพี่ ลงรูปเมื่อวานหรือเมื่อวันซืนนี่แหละพี่ก้อนนั้นเลย แต่ลูกค้าบางท่านอยากเห็นคลิปรีวิวเต็มไง เดี๋ยวเอามาให้ดู นะเปิดแบบไหนพี่ได้แบบนั้น ทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ อ่ะ กระสอบเบอร์40นะพี่ตีกระสอบเบอร์40แต่เดี๋ยวพี่ตีต้องลากไปก่อน